เข้าสู่เลเวลที่ สาม ของเรากันแล้วนะครับ ในเลเวลนี้นะครับ เราจะทำการสร้างหน้าเลือกตัวละครครับผม หน้านี้จะปรากฏขึ้นมาถัดจากเมื่อเรากดปุ่ม start ครับ กดปุ่ม start เสร็จแล้วจะเข้ามาสู่หน้าเลือกตัวละคร แล้วก็จะเข้าสู่หน้าเล่นเกมนั่นเอง ซึ่งในหน้าเลือกตัวละครของเราตรงนี้นะครับ จะมีตัวละคร สี่ ตัวปรากฏขึ้นมานะครับ ซึ่งทั้ง สี่ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น sprite ที่เราสร้างขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง และ sprite เหล่านี้เนี่ยแหละครับ เขาจะต้องทำหน้าที่ในการที่จะตรวจสอบครับว่าผู้เล่นนะครับ ที่เป็นคนเล่น player หนึ่ง player สองเนี่ยเลือกทีมอะไร จากนั้นเนี่ยจะเก็บค่าเอาไว้ในตัวแปร แล้วก็ให้ player นะครับเขามาตรวจสอบตัวแปรตรงนี้อีกทีเพื่อที่จะเลือกชุดในการทำงาน ถ้าพูดแบบนี้อาจจะมีความซับซ้อนครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่โปรแกรม Scratch แล้วก็ไปทำพร้อมๆกันทีละ step เลยแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ step ที่หนึ่งครับ อย่างแรกที่เราต้องทำกันในวันนี้ก็คือในเรื่องของการสร้างตัวแปร สาม ตัวครับ สามตัวที่ว่านี้มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือ player choose ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถตั้งชื่อเป็นของตัวเองได้เลยนะครับ แต่อยากจะให้เข้าใจคอนเซปต์ก่อนว่า player choose ใช้ทำอะไรนะครับ player choose เอาไว้เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้สำหรับการระบุว่าณตอนนี้ที่เป็นคนเลือกผู้เล่นเนี่ยเป็นผู้เล่นที่หนึ่งหรือผู้เล่นที่สองนะครับ อันนี้ก็จะสามารถ create ชื่อขึ้นมาได้เลยตามที่เราจะไม่งงนะครับผม อันนี้เมื่อเรากดธงเขียวเนี่ย player choose เนี่ยนะครับ เราจะทำการกำหนดให้เขาเป็น player หนึ่งก่อน เพราะเราอยากให้ player หนึ่งเป็นคนเลือกก่อน แล้วก็ค่อยไป player สองนะครับ ทีนี้เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ตัวแปรถัดมา พี สอง พี หนึ่ง underscore costume กับ พี สอง underscore costume เนี่ย ทั้งสองอันนี้นะครับ จะเป็นตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะเก็บค่าว่าตัวละครเอ่อ พี หนึ่ง กับ พี สอง เนี่ยผู้เล่นเนี่ยเขาเลือกตัวละครทีมอะไรนะครับ แล้วก็เก็บค่าเอาไว้ แล้วจะนำไปใช้ให้กับ player ตรวจสอบอีกทีหนึ่งในการเลือกชุดนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน Scratch แล้วก็สร้างตัวแปรกันก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการนำไปใช้งานเนี่ยเดี๋ยวจะอยู่ใน step ถัดๆไปโอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่ Scratch กันเลย let's go เมื่อเข้ามาสู่โปรแกรม Scratch แล้วนะครับ ให้เราเลือกไปที่ตัวละคร Alpha ครับ เมื่อเลือกตัวละคร Alpha แล้วนะครับ จะเห็นมีกล่องข้อความ extra video นะครับอยู่ ก็สามารถที่จะเปิดอ่านได้นะครับว่า step ถัดไปเราจะทำอะไรบ้างนะครับ แต่นี่เดี๋ยวขออนุญาตทำเป็นทีละ step ไปก่อนแล้วกันนะครับ step ที่หนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างตัวแปรระบุผู้เล่นนะครับ choose แล้วก็ player หนึ่ง player สอง costume นั่นเอง เท่ากับเราสร้างสามตัวแปรพร้อมกันเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ไปเลยเราจะใช้ player หนึ่ง costume หรือ พี หนึ่ง costume อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกได้เลยนะครับ เราจะได้ตัวแปรขึ้นมา สาม ตัวครับ คือ player choose player หนึ่ง costume แล้วก็ player สอง costume ครับ ถึงตรงนี้นะครับในการสร้างตัวแปรเนี่ย step ที่ หนึ่ง ของเราก็จะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ใน step ที่ สอง ของเรากันเลยนะครับผม เข้าสู่ step ที่ สอง ของเรากันนะครับ ใน step นี้เนี่ยเราจะทำการเตรียมความพร้อมให้กับตัวละครทั้งหมดก่อนนะครับ เราจะต้องแก้ไขคำสั่ง broadcast เป็น broadcast select character ก่อนนะครับ หมายความว่าอย่างไร เกมที่เราได้สร้างเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ broadcast game start เมื่อเรากดปุ่ม start ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะต้องทำการเปลี่ยนจาก game start ตรงนี้เป็น select character ก่อน ถามว่าทำไม เพราะว่าเราต้องการให้เขาไปยังหน้าที่ สอง ก่อน แล้วค่อยเข้าไปสู่อีกหน้าหนึ่งนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขคำสั่งกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาว่ากันใน step ถัดไปนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่ Scratch กันเลย let's go เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็เราสามารถที่จะประกอบตัวสคริปต์ตัวนี้ขึ้นไปไว้ได้เลยนะครับเพราะเป็นสคริปต์ setup ตัวละครนั่นเองนะครับผม จากนั้นนะครับให้เราไปที่ปุ่ม start button ครับ ทำการเลือกคำสั่ง broadcast game start ตรงนี้นะครับ ให้คลิกลูกศรชี้ลงนะครับ แล้วก็เปลี่ยน new message ขึ้นมาเลยว่า select character ครับ Broadcast ว่า select character ครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องไปปรับคืออะไรนะครับ ก็คือจะเป็นตัวละครที่ชื่อว่า name When I receive game start ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการให้เปลี่ยนเป็น select character ด้วยครับผม แต่การ select character ของเขาเนี่ยเขาจะไม่ซ่อนตัวนะครับ มี duplicate ออกมาก่อนได้นะครับ เขาจะต้องเปลี่ยนชุดครับ ให้เรานำสคริปต์นะครับ ตัวบล็อกคำสั่ง go to นะครับ xy ตรงนี้กับ costume เนี่ยเอามาใช้ได้เลยนะครับ duplicate ออกมา วางไว้ข้างล่างต่อกันครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ยเขาแสดงตัวอยู่แล้วนะครับ เมื่อเมื่อเรากดธงเขียวเนาะเดี๋ยวเราลอง test นะครับ ตอนนี้คือเขาแสดงตัวอยู่บนเวทีของเราแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือเมื่อเรากดปุ่ม start หรือได้รับข้อความ select character เนี่ยนะครับ สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือเขาจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นไปสักเล็กน้อยครับ เพราะเนื่องจากว่าตัว costume ของเราเนี่ยมันจะมีขนาดที่ถ้าวางไว้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยอาจจะถูกบดบังได้นะครับ อาจจะให้เขาลอยขึ้นมานิดนึง หรือ ในกรณีที่รู้สึกว่าโอเคตำแหน่งนี้โอเคแล้วก็สามารถใช้ค่าตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ แต่บอกก่อนเลยว่าพอถ้าเกิดมีตัวละครมายืนอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ตัวอักษรเนี่ยอาจจะไปทับตัวละครได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องทำการขยับค่าเขาสักเล็กน้อยครับลากขึ้นมาวางได้เลยปึ๊บทีนี้นะครับ เราจะทำการกำหนดค่าตรงนี้อย่างไรนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เรานำตัวสคริปต์เดิมมาใช้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกด select character เขาจะกลับมาอยู่ตำแหน่งตรงกลางเหมือนเดิม ให้เราดูที่ในข้อมูลตัวละครครับ ค่า y ของเราเป็นเท่าไหร่ให้เราใส่ลงไปนะครับผมอันนี้ของผม y เป็น เก้าสิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น เก้าสิบห้านะครับสูงขึ้นสักเล็กน้อย แล้วก็ switch costume ครับเป็น player หนึ่งนะครับ เป็นคน select ก่อน select character นะครับ แล้วก็เป็น player หนึ่ง select เดี๋ยวเราลอง test แค่นี้ก่อนนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ player หนึ่ง select เนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาแล้ว และสังเกตเห็นได้ว่า backdrop ของเรายังไม่เปลี่ยนเป็นตัว สนามให้เราแล้ว เพราะว่าในตัวทั้งหมดที่เราเขียนไว้เนี่ยเขารับข้อความเกมสตาร์ทเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีเวลาในการทำข้อมูลนะครับทำคำสั่งให้กับเจ้าหน้าของการเลือกตัวละครตรงนี้ได้นะครับผม โอเค กดหยุดก่อนนะครับ ทีนี้ลำดับถัดไปนะครับ เราจะทำการกำหนดค่าเริ่มต้นกันแล้วนะครับ ของเจ้าเกมของเรานั่นเองนะครับ ไปที่ stage นะครับ เราจะนำตัวแปรที่ชื่อว่า player choose เนี่ยนะครับ มาใส่เอาไว้ในตรงนี้นะครับ set player choose ครับ เป็น player หนึ่งเป็นตัวเล็กก็ได้นะครับ space bar หนึ่งนะครับ ถามว่าทำไมถึงใช้เป็นตัวเล็กนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาที่เราไปเขียนคำสั่งให้เขาตรวจสอบแล้วเนี่ย เราอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ ถ้าเกิดมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะนำตัวแปรตัวนี้ไปอ้างอิงเนี่ย มันจะต้องเหมือนกันแบบเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึงจะใช้งานได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดดีกว่านะครับ โอเค จากนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องไปทำการเขียนเพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือตัวละครอัลฟาครับอ่าใน step ที่สองนี้นะครับ เมื่อกี้เราได้ทำการให้รับข้อความ select character แล้วนะครับ ในตัวละครเนี่ยเป็น player หนึ่งแล้วเนาะ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องให้เขาเขียนคำสั่งนะครับว่าถ้าได้รับข้อความ select character แล้วเนี่ยตัวละคร alpha เราก็จะต้องปรากฏตัวขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะ when sprite click นั่นเองนะครับ ตัวบล็อกเหล่านี้นะครับ เราสามารถที่จะขยับตำแหน่งได้นะครับ เลื่อนลงมาได้เลยนะครับผมโอเค ทีนี้นะครับ ไปที่ event กันเลยครับ นำคำสั่งที่ชื่อว่า when I receive นะครับ ตัว select character นะครับ มาวางเอาไว้ จากนั้นเราจะให้เขาโชว์ขึ้นมาครับ เป็นคำสั่งพื้นฐานง่ายๆเลยนะครับ เขาก็จะปรากฏตัวขึ้นมาบนเวทีของเราแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีเนี้ยลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ใน step ที่สามของเรากัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลย